สวัสดีครับ จากร้านสยามนาฬิกาปิ่นเกล้านะครับผมวันที่ตอนนี้กำลังรีวิวนี่ 5 ธันวาครับวันพ่อปี 2566 นะครับเวลาผ่านไปเร็วนะปีหนึ่งเนี่ยที่แป๊บๆนี่จะหมดไอ้นี่นะหมดปีนะว่าไหมพี่ว่าปีนี้จริงๆมันก็เท่าๆกันทุกปีแหละแต่รู้สึกเหมือนปีนี้เหมือนเราทำอะไรมันเยอะหรือเปล่าไม่รู้นะมันผ่านไปเร็วอะแป๊บๆหมดปีอีกแล้วนะครับผมพอหมดปีเพราะช่วงใกล้ปีนี้ก็จะมีคนแบบว่ามาสั่งของค่อนข้างจะเยอะมากกว่าเดือนก่อนๆนะคือยอดมันจะขึ้นทุกปีแหละประมาณช่วงเนี้ยซื้อเป็นของฝากเนี่ยมาเต็งมาหนึ่งเลยล่ะเป็นของฝากในประจำแล้วก็จะไปซื้อใช้เองเปลี่ยนขึ้นมาหนึ่งว่าถึงรอบเวลาจะเปลี่ยนนาฬิกาก็ถือโอกาสช่วงปีใหม่เนี่ยซื้อนาฬิกาเรือนใหม่ให้ตัวเองเปลี่ยนนาฬิกานะครับเหมือนว่าต่อเวลาให้กับตัวเองในปีต่อไปอีกทีนึงบางคนก็ถืออย่างนั้นนะต่อเวลาต่ออายุให้กับตัวเองโดยการซื้อนาฬิกาใหม่นะครับคนสมัยก่อนบางคนเขาคิดแบบนี้นะครับผมวันนี้ก็เลยเอานาฬิกามาให้ดูตัวหนึ่งนะครับเป็น กลุ่มแบบ Edifice ตัวแบบว่า stand คือเรียกไงไม่ใช่ standard แต่เป็น Edifice แบบที่ว่าแบบใช้งานแบบง่ายๆไม่มีฟังก์ชันอะไรเลยเน้นวัสดุที่ดีขึ้นกว่ารุ่นถูกๆนิดนึงนะครับคือเดี๋ยวต้องคุยกันตรงนี้นิดนึงก่อนนะฮะเราคุยนี้ให้ชัดเจนก่อนนะคำว่ารุ่นถูกๆนี่ไม่ใช่ว่าถูกๆไม่ดีนะคำว่าอย่างนี้ นาฬิกาปกติครับกลุ่มของ Casio Standard พันกว่าบาทเนี่ยก็คือรุ่นที่เรียกถูกอะไรไม่แพงนะเนี่ยคือวัสดุอะไรก็คือตามเกรดราคามันคือมันไม่ใช่มันไม่ดีมันก็ใช้ได้ปกติพี่ก็เห็นเขาก็ใส่กันทั้งบ้านทั้งเมืองนะใส่กันมาเป็น 7-8 ปีมันก็ไม่พังนะครับ กันน้ำก็คือฝนตกล้างมือน้ำมันก็ไม่เข้านะครับพันกว่าบาทถือว่าคุ้มราคาโอเควัสดุอาจจะสู้ตัวแพงกว่าไม่ได้เราก็ต้องยอมรับนิดนึงเหมือนมือถือขอโทษทีเหมือนมือถือนั่นนะครับซื้อแพงกว่าก็มีวัสดุดีกว่านะอาจจะเป็นไทเทเนียมอะไรเงี้ยหมายถึงมือถือนะฟังก์ชันอะไรเยอะกว่านะแต่ว่านาฬิกาหลักๆมันคือดูเวลาไงครับเพราะฉะนั้นบางคนเขาก็อาจจะมีงบในประมาณเนี้ยจะซื้อของฝากประมาณเนี้ยมันก็ต้องมีนาฬิกา support เขาบริษัทใช่ไหมก็จะมีกลุ่มพันกว่าบาทบางคนแบบว่าเอ้ยอยากได้ของที่แบบว่าวัสดุดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยว่าดูดีขึ้นดูหนาขึ้นอะไรเงี้ยก็จะมาดูกลุ่มพวกนี้ 3-4 พันอะไรแบบนี้นะครับผมแต่เรื่องการเดินตรงไม่ตรงไม่เกี่ยวนะนาฬิกามันคือเครื่องมันมีอยู่แค่นี้มันพัฒนามาถึงตรงนี้แล้วล่ะมันก็ถ้าในการใช้ถ่านก็ประมาณนี้นะครับก็คือเดินตรงเหมือนกันนะครับผมต่างกันแค่ตัวแพงกว่าอาจจะกันน้ำได้มากกว่าเช่นตัวถูกๆตัวพันกว่าบาทเนี่ยอาจจะกันน้ำแบบฝนตกล้างมือน้ำไม่เข้าอะไรเงี้ยไม่เหมาะไปดำน้ำพวกนี้อาจจะกันน้ำได้ถึง100 เมตรอะไรแบบนี้ไม่รู้เราจะใช้หรือเปล่านะวัสดุอาจจะดูแข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ยแต่คือถ้าตัวธรรมดาใส่ก็มันก็ไม่พังมันเป็นโลหะนะครับเอาละพูดเยอะละดูดีกว่านะที่กี่นาทีโอ้2 นาทีครึ่งนะโมไปเยอะอ่ะมาดูกัน โอเคอ่ะดูใกล้ๆตัวนี้นะครับเป็น CASIO Edifice รุ่นแบบมาตรฐานคือเห็นไหมไม่มีฟังก์ชันอะไรซับซ้อนเลยเน้นหน้าตาครับเรียบๆแต่ว่ามีใส่ลวดลายเป็นลายเส้นนิดนึงนะครับเนี่ยตัวนี้เป็นหน้าปัดสีดำนะเป็นลายเส้นบนหน้าปัดเห็นไหม เนี่ย นะครับเน้นใช้งานง่ายๆขนาดมาตรฐานเลยครับ43 มิลก็คือ 4.3 เซนนะครับนี่ก็กระจกน่าจะประมาณ 35 34 ได้นะเนี่ยประมาณนี้กระจกก็ถือค่อนข้างแผ่นใหญ่นะมีวันที่เป็นนาฬิกาใช้ถ่านสตาร์ทเครื่องหน่อยปึ๊ก เดินแล้วนะเห็นไหม มีที่เข็มสั้นเข็มยาวมีพรายน้ำสว่างในที่มืดนะครับวัสดุเป็นโลหะสเตนเลสสตีลทั้งก้อนนะฮะทั้งสายทั้งตัวเรือนนะเนี่ย ลายสายก็แบบนี้เนาะ เหมือนทุกครั้งแหละก็ต้องเปิดดูนะ ฝาหลัง เป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ CMG 1 ปีพร้อมกล่องคู่มือใบประกันศูนย์มาครบๆหน้าดำนี่มีบอกวันที่กันน้ำ100 เมตรนะผมไม่ได้ดำไปขนาดนั้นนะเอาแบบว่าเนี่ยดูบนมือพี่นิดนึง นะ ประมาณนี้เห็นไหมเดี๋ยวอันนี้บนมือพี่นี่หน้าปัดดำนะ หลายมุมก่อนหลายมุม อ่ะเดี๋ยวดูอีกสีหนึ่งนะครับ เป็นไงช่วงนี้ทุกคนสบายดีนะครับผมมีไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่า ปีใหม่เนาะพี่ก็อยู่ร้านเหมือนเดิมไม่ได้ไปไหนนะ อันนี้หน้าปัดสีน้ำเงินนะครับเป็นน้ำเงินแบบเขาเรียกว่าน้ำเงินกรมท่าได้ไหม ไม่ใช่อยู่นะมันเป็นน้ำเงินเหมือนติดม่วงนิดหน่อยอ่ะคือน้ำเงินสว่างๆแต่เหมือนมันมีติดสีม่วงนิดๆดูแปลกตาดีเข็มก็เป็นสีออกฟ้าๆอมเขียวๆนิดนึงมีวันที่เหมือนตัวเมื่อกี้ทุกอย่างต่างแค่สีครับสตาร์ทเครื่องหน่อยนะมีวันที่ อยู่ว่าชอบสีไหนดูบนมือพี่บ้าง ขนาดเท่ากันนะ43 มิลประมาณนะ แล้วมันก็สวยนะ มาเดี๋ยวเทียบสีกัน แต่จริงๆพี่ชอบสีเดี๋ยวนะวางให้มันดีๆนะ จะไม่ชนกันนะ ชอบสีไหนอะแต่พี่ชอบสีน้ำเงินนะส่วนตัวแต่บางคนก็ชอบสีดำมันใส่ง่ายไงมันเป็นสีมาตรฐานนะแต่พี่ชอบสีน้ำเงินนะชอบตรงเข็มวินะรู้แล้วแต่เราอะชอบสีไหนกันล่ะครับ สนใจนะครับก็จะสั่งซื้อก็สั่งทางออนไลน์ได้ครับก็คือสั่งทางไลน์ก็ได้ง่ายๆใช้ไลน์กันเกือบทุกคนอยู่เลยนะฮะ add ไลน์จากข้างบนนะครับหรือว่า add จากเบอร์โทรที่ให้ไว้ก็ได้ทำให้ถูกก็โทรมาปรึกษาพี่นะครับผมหรือว่าจะมาซื้อที่ร้านก็ร้านอยู่ข้างในซอยบรม19แต่ถ้ามาลำบากอะไรเงี้ยก็ใช้ Messenger ไปส่งแล้วกันนะใช้ LINE MAN ไปส่งในกรุงเทพปริมณฑลต่างจังหวัดก็มีส่งฟรี EMS เอาสะดวกกันแล้วกันนะครับจะของขวัญก็บอกนะครับทีมงานมีหน่วยห่ออยู่แล้วห่อกันทุกวี่ทุกวันอยู่แล้วนะครับผม นี่นะดู รวม ชอบแบบไหนจัดไปนะครับเน้น คุณภาพวัสดุดีขึ้นราคาพอสมควรเรียกพอสมควรไม่ได้แบบพันกว่าบาทนะประมาณ 3,000 นิดๆนะ โอเคเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไปทำอย่างอื่นต่อก่อนไว้เดี๋ยวมีตัวไหนน่าสนใจเดี๋ยวคุยกันต่ออีกทีนะครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าเจอกันอีกทีรอบ 2 ทุ่มรอบต่อไปนะครับสวัสดีครับ